คุณรู้หรือไม่ว่าการเก็บภาษีในประเทศไทย อาจกำลังจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิง คลังกระทรวงการคลังกำลังเตรียม หรือฟื้น ระบบค่าลดหย่อนภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดเก็บเงินภาษี ซึ่งอาจทำให้ฐานรายได้ของรัฐบาลเติบโตขึ้นอย่างก้าวกระโดดแต่นี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นของความขัดแย้งที่หลายคนไม่คาดฝัน มาดูกันว่ามันจะส่งผลกระทบต่อชีวิตของเราอย่างไร และทำไมจึงเป็นเรื่องที่ทุกคนควรรู้ ก่อนอื่นมาทำความเข้าใจกันก่อนว่า ค่าลดหย่อนภาษีคืออะไรสำหรับผู้เริ่มต้นที่อาจยังสงสัยระบบนี้คือสิทธิพิเศษ ที่รัฐบาลให้เราได้หักเงินออกจากรายได้ก่อนคำนวณภาษีเช่นการซื้อประกันชีวิต หรือการออมในกองทุนต่างๆ ซึ่งช่วยลดจำนวนภาษีที่ต้องจ่ายแต่ในปัจจุบันระบบนี้ดูจากกระจัดกระจายไปหมด ไม่มีกรอบที่ชัดเจนทำให้หลายคนใช้สิทธิ์จนเกินเลยจนกระทรวงการคลังต้องออกมาพูดถึงการปรับปรุง นายเอกนิติ นิติทัณฑ์ประภาศรองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่าทีมงานกำลังศึกษาการปรับเกณฑ์เหล่านี้อย่างละเอียด เพราะระบบลดหย่อนในตอนนี้ไม่มีขอบเขต ที่แน่นอนรัฐบาลจึงอาจกำหนดเพดานหรือวงเงินสูงสุดสำหรับการลดหย่อน เพื่อให้ทุกปีมีแนวทางที่ชัดเจนว่าไม่ควรเกินกี่บาท นี่คือส่วนหนึ่งของการแก้ไขปัญหาวินัยทางการคลัง โดยมุ่งเน้นการเพิ่มรายได้ให้รัฐบาลและเชื่อว่าการปรับนี้จะช่วยให้ฐานภาษีของประเทศขยายตัวอย่างมาก หากรวมกับการใช้ระบบดิจิทัลในการเก็บภาษีด้วยทีมงานคาดว่าจะกำหนดกรอบการทำงานให้ชัดเจนภายในเดือนพฤศจิกายนนี้เอง นายลวรรณแสงสนิทปลัดกระทรวงการคลังก็เห็นด้วยว่าการปฏิรูประบบภาษีนี้เป็นโอกาสที่ดีที่จะจัดการเรื่องการบริหารงานจัดเก็บรายได้อย่างจริงจัง โดยตั้งเป้าหมายว่าจะสรุปผลแนวทางการปฏิรูปให้เสร็จภายในปีนี้ นายลวรรณยังอธิบายเพิ่มเติมว่าค่าลดหย่อนภาษีเป็นปัจจัยสำคัญ ที่ทำให้การเก็บภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาต่ำกว่าที่ควรจะเป็นหากปรับปรุงตรงนี้ก็จะช่วยให้รัฐเก็บภาษีได้เพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยกตัวอย่างให้เห็นภาพชัดเจนขึ้นหากใครใช้สิทธิ์ลดหย่อนเต็มทุกรายการวงเงิน รวมที่หักได้อาจสูงถึงกว่าล้านบาทต่อคนเช่นการซื้อกองทุน IMF สามารถลดได้สูงสุด 500,000 บาทต่อคนและ SSF อีก 300,000 บาท รวมถึงประกันชีวิตค่าเลี้ยงดูพ่อแม่ค่าลดหย่อน ส่วนตัวและอื่นๆอีกมากมายการใช้สิทธิ์เหล่านี้ทำให้ภาษีที่เก็บได้ลดลงอย่างมาก อาจเป็นเหตุผลที่รัฐบาลต้องเข้าไปปรับ สำหรับกรอบเวลาการบังคับใช้นายลวรรณระบุว่าการปฏิรูปอาจไม่ทันสำหรับรายได้ปี 2568 ที่จะยื่นในปี 2569 เพราะต้องแก้ไขกฎหมายก่อนแต่สำหรับรายได้ปี 2569 ที่ยื่นในปี 2570 นั้นมีโอกาสสูงที่จะใช้เกณฑ์ใหม่ได้แล้ว แต่ที่นี่คือจุดที่หลายคนอาจถกเถียงกัน คาดว่าหลังจากนโยบายหลักของรัฐบาลมั่นคงแล้ว จะเริ่มดำเนินเรื่องนี้อย่างจริงจังแต่การปรับลดหย่อน ต้องคิดรอบด้านเพราะบางครั้งการให้ค่าลดหย่อน ก็เป็นเครื่องมือส่งเสริม พฤติกรรมที่ดีของประชาชน เช่นการออมหรือการดูแลครอบครัว ซึ่งรัฐบาลต้องการจูงใจให้เกิดขึ้น สำหรับภาพรวมปีงบประมาณ 2569 กระทรวงการคลังไม่ได้ตั้งเป้าหมายรายได้ให้สูงกว่าปี 2568 มากนัก เพราะแม้ GDP ปี 2569 จะต่ำกว่าปี 2568 แต่เป้าหมายที่วางไว้ยังอยู่ในวิสัยที่สามารถทำได้ และนี่คือส่วนที่หลายคนมองข้ามไป ผลการจัดเก็บรายได้สรรพากรปี 2568 ที่เพิ่งเปิดเผยออกมารายงาน จากกระทรวงการคลังแสดงให้เห็นว่าธรรมสรรพากรสามารถจัดเก็บรายได้รวมทั้งสิ้น 2,335,300 ล้านบาท ซึ่งเพิ่มขึ้นจากปีก่อนหน้า 67,104 ล้านบาท หรือคิดเป็น 3.0% แต่ยังต่ำกว่าเป้าหมาย ในเอกสารงบประมาณ 37,200 ล้านบาท หรือ 1.6% ในส่วนของรายได้ที่กรมสรรพากรจัดการเองสามารถเก็บได้ 1,873,404 ล้านบาท เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 4.9% และเกือบจะเท่ากับเป้าหมายที่ตั้งไว้ที่ 1.874 ล้านล้านบาท โดยต่างกันเพียง 636 ล้านบาท หรือ 0.0004% เท่านั้น ปัจจัยสำคัญที่สนับสนุนการเก็บได้นี้มาจากภาษีมูลค่าเพิ่ม VAT จากการบริโภคภายในประเทศโดยเก็บได้รวมทุกประเภท 992,829 ล้านบาท เกินเป้าหมาย 23,829 ล้านบาท หรือ 2.5% โดยธุรกิจที่โดดเด่น เช่นค้าปลีกค้าส่งบริการทางการเงินไฟฟ้าก๊าซไอน้ำ และโทรคมนาคม ที่มีภาษีเพิ่มขึ้น แต่ในทางตรงกันข้ามส่วนของภาษีที่หน่วยงานอื่นเก็บแทนกรมสรรพากร รวม 461,895 ล้านบาท ลดลงจากปีก่อน 20,217 ล้านบาท หรือ 4.2% และต่ำกว่าเป้าหมาย 36,565 ล้านบาท หรือ 7.3% สาเหตุหลักมาจากภาษีมูลค่าเพิ่มจากนำเข้าที่ลดลงต่อเนื่องเก็บได้ 376,206 ล้านบาท ต่ำกว่าเป้าหมาย 29,794 ล้านบาท หรือ 7.3% เพราะค่าเงินบาทแข็งและราคาน้ำมันดิบลดลง นอกจากนี้ภาษีอสังหาริมทรัพย์ที่กรมที่ดินเก็บก็ต่ำกว่าเป้าหมายเช่นกัน เพราะกำลังซื้อบ้านลดลง และสถาบันการเงินยังระมัดระวังในการให้สินเชื่อแม้จะมีมาตรการกระตุ้นจากรัฐแล้วก็ตาม สำหรับประเภทภาษีสำคัญที่เก็บได้ต่ำกว่าเป้าหมายได้แก่ ภาษีเงินได้นิติบุคคลเก็บได้ 797,100 ล้านบาท ต่ำกว่าเป้าหมาย 39,000 ล้านบาท หรือ 4.7% ภาษีเงินได้ปิโตรเลียมเก็บได้ 27,414 ล้านบาท ลดลงจากปีก่อน 19.0% และต่ำกว่าเป้าหมาย 29.0% ภาษีธุรกิจเฉพาะเก็บได้ 66,872 ล้านบาท ลดลงจากปีก่อน 2,471 ล้านบาท หรือ 3.6% และต่ำกว่าเป้าหมาย 6,428 ล้านบาท หรือ 8.8% ภาษีเงินได้บุคคลธรรมดาเก็บได้ 2,353 ล้านบาท ต่ำกว่าเป้าหมาย 3,547 ล้านบาท หรือ 0.8% เห็นไหมว่าการปฏิรูปลดหย่อน อาจเป็นหนทางแก้ไขปัญหานี้แต่ก็อาจกระทบต่อสิทธิของประชาชน ที่พึ่งพาการลดหย่อนเหล่านี้เพื่อลดภาระภาษีคุณคิดว่าการกำหนดเพดานจะเป็นธรรมหรือไม่ มันจะส่งเสริมการออมและการลงทุน หรือกลับทำให้คนรวยได้เปรียบมากขึ้น แบ่งปันความคิดเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้เลยเราชวนคุยกันเรื่องนี้